พระปิดตาข้าวตอกแตก หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกรุงเทพ ลักษณะองค์พระเล็กเท่าปลายนิ้วก้อย หากเอ่ยถึงอาจารย์ของท่านกรมหลวงชุมพร ก็มักจะนึกถึงหลวงปู่สุขชั้นใด หากเอ่ยถึงอาจารย์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ก็นึกถึงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังชั้นนั้น เพราะล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงถวายการเคารพ นับถือแด่หลวงปู่เอี่ยมอย่างมาก สำหรับการสร้างพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนั้น ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสำริดหรือตะกั่ว ท่านจะสร้างจากกรรมวิธีหล่อโบราณ หรือปั้นหุ่นเทียนทีละองค์ ในกรณีนี้จะขอกล่าวเฉพาะการสร้าง พระปิดตาข้าวตอกแตกเนื้อตะกั่วเท่านั้น ท่านจะนำตะกั่วถ้ำชา ซึ่งเป็นตะกั่วที่ห่อใบชาจากเมืองจีน สีคล้ำ เป็นวัสดุในการสร้าง จากนั้นท่านก็จะทำการลงเหล็กจาน ประจุพลังลงไปในแผ่นตะกั่วนั้น แล้วรีดหลอมออกมาเป็นแผ่น จากนั้นก็ลงเหล็กจานรีดหลอม ทำซ้ำๆอย่างนี้หลายต่อหลายรอบจนท่านเห็นว่าดีแล้ว จากนั้นก็ทำการหล่อหลอมออกมาเป็นพระปิดตา พอได้จำนวนที่ต้องการ ท่านก็จะนำพระปิดตาทั้งหมดมาใส่ไว้ในบาตร กำหนดสมาธิจิตบริกรรมคาถาพระเวท จนองค์พระปิดตากระแทกกับบาตร กระทั่งเกิดเสียงกระทบ ราวกับเสียงที่เกิดขึ้นในขณะที่คั่วข้าวตอก จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกพระปิดตาข้าวตอกแตก สำหรับพุทธคุณของพระปิดตาข้าวตอกแตกนั้น นักเลงรุ่นปู่ทวดจนถึงยุคปัจจุบัน ให้การยอมรับว่าเหนียวสุดๆ ทั้งแคล้วคลาดคงกระพัน คุ้มครองป้องกันอันตรายได้